เอฟซี มาเบิ่งแม่ยายย้อยลาวเฮ็ดหยัง ลาวสิย่างไปไสแม่ยายย้อย ลาวสิย่างไปไสเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อเอฟซีเด้อ ลาวสิย่างไปฮอดไสแม่ยายอันนี้ แม่ยายอันนี้ แม่ยายอันย้อยนี่ เบิ่ง เบิ่ง ลาวสิย่างไปฮอดไส เอา เอา สิย่างไปฮอดไสเจ้า เอา เอ้ย ไก่มันไปอยู่ไสเบิดวะ ฮะ ไก่เจ้าไปอยู่ไสเบิด ไก่ไปอยู่ไสเบิดล่ะ
เอาเข้าแล้ว
เห็นตัวเดียว ไก่หลายตัวไปไสเบิดล่ะ พู้นอยู่ในป่า อยู่ในป่าหญ้าพู้น มาหยังนี่ มาหยัง
หาหน่อไม้ โอ้ ของว่ามีอยู่เรื่อย
หาหน่อไม้ พาแม่ยายย้อยมาหาหน่อไม้ เอา เดี๋ยวสิหาให้ นี่ครับ หน่อแหนงนะครับ หน่อแหนง <coughs> หนึ่งหน่อ สองหน่อ
โอ้ แกงง่ายลูก
สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ บ่เอาเสียมมานำเว้ยยาย บ่ถือเสียมมานำ มาสับปุ๊ นี่เห็นสิได้หลายนี่ เห็นบ่นี่ หกหน่อ หน่อแหนงนี้ก็ได้นะครับผม เจ็ดหน่อ แปดหน่อ เก้าหน่อ เนี่ย
เออ
กินได้อยู่บ่ 10 หน่อ เอา ได้กัน 11 หน่อ เอา แล้วก็นี่อีกนะ หน่อแหนง หน่อแหนง เขาเจ้าเอิ้นหน่อแหนง หลังจากที่ผมกับพ่อใหญ่ทนตัดไว้ แม่ย้อยมาเก็บเอาหน่อแหนงบัดทีนี้ นี่ครับ หน่อแหนง เขาเรียกว่าหน่อแหนง หน่อไม้ โอ้ ได้ต้มหนึ่งอยู่ดอก สองเฒ่าอิ่มอยู่ดอกฮะ เอาอยู่บ่นี่
เอา
เอาบ่ เอาก็สิหักให้ เอา เบิดแล้ว เบิดแล้ว แม่ยายย้อยมาหาหน่อไม้ เบิดแล้ว บ่ขึ้นแล้ว บ่มีแล้ว มีแต่หน่อสั้นๆ หน่อยาวบ่มี ท่านได้พอ ได้ไปแกง ได้แกงบ่ ได้พอแกงบ่ ฮะ ได้พอแกงบ่
พอ
พอบ่ สองเฒ่าอิ่มอยู่ดอกเนาะ เพิ่นเอาไปแกงกินได้ครับ สองเฒ่าเพิ่น มันก็ขึ้นแหนงดีได้แหละเนาะ ไปแล้วครับ เพิ่นได้หน่อไม้ โอ้ ไก่มันอยู่นำป่า ไก่มันไปหลบอยู่นำป่า นึกว่าไก่หายไปไส อยู่นำป่า นำร่มไม้นะครับผม ไก่เข้าร่มไม้ ตรงนั้นมันก็จะเป็นร่มไม้นะ มันเคลียร์กินหานำฮ่มไม้ นำอิหยังไปนะครับผมเนาะ อยู่ตามร่มไม้นะ มันร้อนมากนะครับผม มันฮ้อนหลายฮ้อนแฮง เป็ดนี่ก็เล่นน้ำเบิดมื้อ เอา ได้หน่อไม้แล้วเมือเลยบาดนี่ บ่ห่วงลูกห่วงเต้าเลยบาดนี่ แม่ยายย้อยนี่ โอ้ ได้ถุงพายบักใหญ่เลย ไปเรื่องเมืออาดลาดเลยบาดทีนี้ เมือเลยบ่ เอา นี่ครับผม บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศในสวนนะครับผม ก็เราก็ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเต็มๆ นะ นี่ครับ อันเราจะล้อมรั้วไว้หมดเลยนะครับ FC เนาะ ล้อมรั้วแบบสีฟ้าไว้หมดเลย ตาข่ายสีฟ้าล้อมไว้นะครับผม มีหยังสิมาเล็งกินเป็ดข่อยบ่ เจ้าสิกินเป็ดข่อยบ่ นี่ครับ ล้อมรั้วสีฟ้าไว้นะครับผม พื้นที่ก็จะประมาณนี้ครับ มีสระน้ำให้เป็ดลงเล่นน้ำนะครับผม มี FC ท่านหนึ่งนะครับผม เขาบอกว่าให้มีเครื่อง อู้ ปลา ปลา ปลาตัวใหญ่เลย ปลาตัวใหญ่ พาดูปลาตัวใหญ่ พาดูปลาตัวใหญ่ โอ้ โอ้ย หายแล้ว ตัวใหญ่ไม่มี ตัวเล็กก็มีนู่นนะครับ ปลา เขาบอกว่าให้มีเครื่องปั่นน้ำหรือทำเป็นน้ำพุนะครับผม อันนี้รับไว้พิจารณานะครับผม เพราะว่าให้น้ำให้อากาศมันจะได้ไม่เน่าเสียนะ น้ำมันจะไม่ได้เน่าเสีย แล้วก็เรามีพื้นที่สระแค่นี้ ผมก็คิดอยู่นะครับผม น่าจะเป็นแบบ ใครพี่จะแนะนำแบบเครื่องปั่นน้ำที่แบบว่าไม่ต้องใช้ไฟไหม เป็นกังหันเหรอ เป็นกังหันเหรอ คือปั่นน้ำหรือทำเป็นน้ำพุก็ได้เนาะ มันจะได้เย็นสบายด้วยแถวเนี้ย โอ้ย ซื้อน้ำพุมาใส่เลยเหรอ โอ้ มันก็สิลงทุนหลายเติบเด้พี่น้องเอ้ย มันก็สิลงทุนหลายเติบด้วยครับว่า ปลาเป็นฝูงเลยครับผม ปลาเยอะมากนะครับผม บ่อนี้ปลาเยอะมากนะ พวกเจ้าเห็นปลาป่ะพุ่นนะ พุ่นไหม ปลาไหม เอฟซี บ่อนี้ปลาเยอะมากนะครับผม เนี่ยเห็นป่ะนี่ บ่อนี้ปลาเยอะมากนะครับผม สุดยอดนะครับ กับบรรยากาศนะ นี่นะครับผม ก็เราก็ล้อมรั้วไว้นะครับ ล้อมรั้วอยู่ประมาณนี้ครับผม พื้นที่นะครับผม ล้อมรั้วพื้นที่เรา เราก็ล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับ เป็ดไก่อยู่ในนี้นะครับผม แล้วก็เราก็เข้ามาดูเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เฮาก็มาเบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งความปลอดภัย เบิ่งหมา เบิ่งอะไรที่แบบว่ามันสิมาเป็นอันตรายกับที่เป็ดไก่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับผมเนาะ เราก็ต้องดูแลเพื่อความปลอดภัยของเขานะครับ อันนี้เป็ดที่ซื้อมาใหม่นะครับผม ประมาณสักแปดตัวนะครับผม นะ 10 ตัวพอแล้วครับผม อยู่ในนี่แปดตัว ส่วนมากเขาจะเลี้ยงในหมู่บ้านนะครับ มันยังไม่เคยลงน้ำ เราเอามันให้มาปรับให้คุ้นเคยกับพื้นที่นะครับ มาปรับตัวให้คุ้นเคยกับพื้นที่ก่อน แล้วเราค่อยจะปล่อยเขาลงน้ำนะครับผม สำหรับเป็ดที่อยู่ในเล้านะครับผมเนาะ นี่แหละครับผมเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาสบายๆนะครับผม เอฟซี ส่วนไก่นั่นก็แบบพุ้นนะ อยู่ตามริมสระนะครับผม ตามริมสระขอบสระนะครับผม เขาก็หาอยู่หากิน หากินแมลงอะไรต่างๆ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย นี่ ปลาหลายอีหลีเด้ สระนี่ นะครับผม บอกพ่อใหญ่พลมาหว่านแหเอาปลาไปกินได้ไหมยัง พี่นะ ขายเด้ครับผม บ่แม่นว่าให้กินฟรีเด้ ขาย ขาย โอ้ย ข่อยลงทุนไปหลายแล้ว ข่อยก็สิขายตั๋ว เอาเงินตั๋วบัดนี้ นะ ลงทุนไปหลายแล้วเด้นี่ ซื้อผ้าใบมาล้อมนะครับผม ตัดไม้ไผ่มาอ้อมฮั้วนะ เห็นไหมครับผม ข่อยลงทุนไปหลายเด้ นะ ขายเด้พ่อใหญ่ทนนะ เอ้ย พ่อใหญ่พลนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ